ของแท้
ฮะ
ของแท้นี่
ของแท้ว่ะ
ถ้าตรงอะของปลอม
แมน ท่าน
คือคือจังหวัดที่สื่อสามแปด
คุณแม่อะไรเนาะเนี่ยเนาะ
สามแปด
แม่กล้วยทอด
ได้
คุณแม่กล้วยทอด
มาจากไหนครับ
ท่าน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 อาจตรงนี้เป็น
ช่องปลอม
ช่องปลอม
พวกปากกาได้หกสามแปด
ยูทูบ
โอ้ยคน
หกสามแปด
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันเห็นวัดเหรอจ้ะ
เดี๋ยว
เห็นวัดที่เก่า
จ้ะ
คุณแม่แกชื่ออะไรนะคุณแม่ซื้ออย่างก่อคุณแม่
ซื้อติ๋มจ้ะ
ซื้อติ๋ม
คุณแม่กล้วยทอดบ่
งวดนี้จะซื้อตัวไหนนะแม่
ด้านเขาด้านข้าง คือเป็นช่องแท้
ฝันเห็นวัดคือจังไหนหกสามแปด
เลขวัดสามแปดเลยจ้ะเมื่อจุดเนี่ยถูกไม่ใช่พ่วงปากกาได้หกสามแปด
คือเลขชนกันเลขชนกันนะแม่ติ๋มเนาะ
จ้ะ
เลขที่วัดสามแปดจุดทูปไปหกสามแปด
คุณว่าคุณแม่กล้วยทอดไข่แม่นแม่นผมว่าเลยตามมาฮอดร้อยเอ็ดเลยครับพี่น้อง
สามแปด
วันนี้มาฮอดแล้ว
มีมีฝันเพิ่มอีกบ่ครับตำหนิบ่
จ้า
งวดมึงหันถือสามตัวแล้วบ่แม่ ถือสองตัว
จุดทูปไม่เคยเคยแม่นบ่คุณแม่
แม่ติ๋มกล้วยทอด
แม่ติ๋มกล้วยทอด
อยู่นี่ก็ได้อยู่สองหกจ้ะหกสองเลขเล่า
ให้ถือเลขยังแม่
เลขเล่าจ้ะ
โอ้ได้มาจากไหนแม่
ทูบ
ไป
เสาไฟ
หมดตาหมดไหลแล้วนี่
เสาไฟเท่านี้บ่
จ้ะ
หากินไก่ๆนี่เนาะ
เสาไฟก็ให้แม่ขึ้นเอารถ
แม่เสาไฟให้แล้วบอกว่านี่เสาไฟ
บ่จ้าบ่ได้จุดจ้ะ
ถ้าในจุด
เอาเลยพวกฝันทุกวัน
งวดนี้ที่เอา
จ้ะ
หกสามแปด
หกสามแปดเม็ดเดียว
แม่ได้หกสามแปดนะแม่เนาะ
จ้า
เป็นเลขฝันเนาะแม่
แม่ตื่นเต้นแม่ตื่นเต้น
เราตื่นเต้น
บอกบ่ออกเลย
เอาแม่ติ๋ม
บ่บ่เก่งเลยจ้ะ
แม่ติ๋มมันแม่ติ๋มนี่หกสามแปดนี่คือได้อยู่น้ำแม่พ่วงปากกาเนาะ
จ้า
แม่พวงปากกาได้น้ำแม่พ่วงปากกาหกสามแปดแล้วกามาฝันมาฝันเห็นวัด
จ้ะ
วัดของที่ฝันเห็นนี่คือเป็นเป็นพระพุทธรูป
เป็นพระพุทธรูป
แต่ว่า
สำเร็จผลได้จ้ะแต่ว่าอันพระธาตุสามยอดอันเลี้ยวไปที่เห็นอยู่ข้างข้างพระพุทธรูป
แต่ว่าอยู่ในวัด
องค์ใหญ่จ้ะอยู่ในวัด
แต่ว่าอยู่ในวัดนี่มีพระธาตุบ่
บ่มีพระธาตุได้จ้ะมีอันพระพุทธรูปใหญ่ไหมจ้ะสำเร็จผลไหมจ้ะ
อืม
เขาจะมาสั่งไว้องค์ใหญ่เลย
นี่แหละคือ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 มหัศจรรย์มองว่ามองฝันนี่ฝันเห็นพระธาตุแต่ว่าอยู่ในวัดนี่บ่มีพระธาตุ
จ้ะ
แต่เป็นพระพุทธรูป
จ้ะ
บัด
แม่หันหน้ามาพี่ได้ไหมได้แม่เด้อเพราะหลายกล้อง
บ้านเลขที่วัดนี่บ้านเลขที่วัดนี่คือสาม
แปดสาม
แปดสาม
แปดนี่ละจับข้างๆนี่ละ
แต่ว่าบัดนี้แม่ติ๋มเลยมาจุดธูปเลยมาจุดธูปขอแม่พ่วงปากกาได้
จ้าได้หกสามแปดจ้ะ
ให้เพิ่นเอาไปตัดเอาบ่แม่ติ๋มตัดเอาเนาะ
จ้า
หกสาม
สามแปดเด้อของแม่ติ๋มครับผม
อ่ะ
โตแล้วก็แม่ไม่ได้ยินอยู่ไกล
อะไรก็
หกสามแปด
จ้า
สองโตแล้วแม่
แม่หันมาพี่ก่อนแม่ของพี่บ้านไหนหมูอยู่
สองตัวกับสิสามแปดตัวจ้า
พอดีบอกครับ
จ้า
แม่นี่บอกครับเนี่ย
จ้า
โตนี่เนาะ
ตัดแปดหกให้เพิ่น
ให้เพิ่นถามหาคนให้เพิ่นถามหาหลายคนเขาเพิ่นได้อยู่
หันมาก่อนหันมาก่อน
แม่ถือมาจากงวดแล้วแม่ ของแม่น่ะ
มางวดนึงเลยจ้า
โอ้ถือสามตัวเลยบ่
บ่จ้า
โอ้ถือสองตัว คุณแม่ติ๋มกล้วยทอดเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า
คุณแม่เราเฮ็ดอีหยังบ่ถูกเลยเราตื่นพี่น้อง
อ่าแม่ติ๋มกล้วยทอด
อ่ะแม่โตนี่เนาะแม่เนาะ
นะ
นี่เนาะแม่เนาะ
ใส่แม่หันมาเลยก่อนครับ
ให้คุณแม่ติ๋มแล้วชัด
นี่แม่ติ๋มกล้วยทอด
ได้จากความฝันเนาะแม่ ได้จากความฝันนะครับสามตัวหางเดียวหกสามแปดสองตัวสามแปดเม็ดเดียวนะครับ
หกแปดมาตัดบ่หกแปดหกสามมาตัดบ่
แม่ว่าเก่ง
ตรงกลางแม่เออ
หกสามแปดสามตัดเอาเด้อพี่น้องเด้อลงพิมพ์ตื่นเต้นบ่ตัด
เออหกสามก็มาตัดหกแปดก็มาตัดก็ตัดแต่สามแปด
เด้อตัดเอาเองครับ
ตัดเอาเอง
ครับขอบคุณแม่ติ๋มหลายครับ
จ้า
เอาท่านนี้ท่านใดเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
กล้วยขายกล้วยพ่อขาย
เอาขายกล้วยพ่อมาเนี่ยขายกล้วยพ่อมา
แปดอยู่ข้างทางเสรภูมินะครับแม่ติ๋ม
ๆอ่ะผู้ใดผ่านไปผ่านมานะ
เออเดี๋ยวมาเลยเนาะ
อ่าก็แวะมาอุดหนุนคุณแม่เด้อคุณแม่ติ๋มกล้วยทอด
แม่ติ๋มกล้วยทอดเด้อพี่น้องเด้อขายกล้วยทอดพ่อเอาพี่น้องหกสามแปดเม็ดเดียว
ดูชัดๆดูชัดๆนะครับเต็มเต็มหางเดียวสามหกแปดสองตัวตัดเป็นบินนะเด้อครับ
ครับไปไปเบิ้งโอ้ยแอดมินเฮาแม่
คนหลาย
ครับคนหลายคนหลายแอดมินเฮาบุกคักแท้ครับบุกถึงจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนำโดยเจตู่พารวยนี่ครับ ครับเบิ้งเบิ้งเบิ้งสูตรเด็ดนี่สูตรกล้วยทอดพอเราขายกล้วยทอดมันทอดอยู่ที่เขตทางอันนี้อยู่บ้านไหนอำเภอใดเนี่ยพ่อฮะบ้านขาว
บ้านใต้ขาว
บ้านซ้ายขาวอำเภอเสรภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ผู้ใดสิเอาลงท่านฝากเพิ่นแน่
นี่
ผู้ใดสิจัดจัดลงท่านกันติดต่อได้สกิมก็ได้หรือเดียวกล้วยทอดก็ได้ครับผม
ครับ
แต่แต่ที่แน่ๆคือวันที่วันที่หนึ่งเด้ออย่าลืมวันที่หนึ่งวัดบุรพารามวัดพระครูวิระ
นี่ตาแซบตาแซบให้กล้วยทอดนี่เอาพี่น้อง
แคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อพี่น้องแม่ติ๋มเม็ดเดียวเลยงวดนี้หกสามแปดค่ะพี่น้องคะ
แม่หันหน้ามาแม่
สามแปด ด้วยๆกันสุด
แม่หันหน้ามาจังหน่อยหนึ่งสองสาม
ชัดเจนชัดเจนชัดเจนนะครับเอา อันนี้ก็เป็นตาแซ่บตาแซ่บ สูตรเด็ด
ครับผม
เนาะอ๋อตาแซ่บแฮง กล้วยทอดมันทอด บ้านทรายขาวอำเภอเสลภูมิ โดยคุณพ่อ
พอลิสครับผม
ฮะ
พอลิส
คุณพ่อฤทธิ์บ่ อ่าพี่น้องผ่านไปผ่านมานะครับขายประจำทุกวันนะพ่อเนาะ ขายทุกวันเด้อพี่น้อง กล้วยทอดกาขายมันทอดกาขาย ไอศครีมไอศ ติมกาขาย นะครับโชคลาภเพิ่นก็ให้แม่น อ่า เงินบอกเงินถอยเฮีย <laughs>
จูเจ๊จู
อ่า
เด้อแม่ติ๋มเด้อนี่
ย้ำมาพี่ย้ำมา
แม่ติ๋มเด้อนี่เด้อแม่ติ๋มเด้อเนี่ย
ว่าจังไดเจ๊
แม่ติ๋ม
อืม
แม่ค้าขายทอดกล้วยข้างทาง
อ่า
จ้า
หกสามแปดเม็ดเดียวเม็ดเดียว
ฮะ
ให้เม็ดเดียวบ่
เม็ดเดียวเม็ดเดียวเม็ดเดียว
จ้า
อย่าลืมตัดเด้อล่ะเม็ดเดียวก็ได้หกสามแปดสามหกหกสามแปดสามสามแปดหกแปดแปดหก ตัดเด้อ
ตัวนี้บ่
ของแอม
ให้ซื้อกล้วยทอดน้ำเพิ่นไป
ซื้อแล้วร้อยหนึ่งกำลังซื้อกำลังซื้อคุณน่ะเป็นตาแซ่บบ่ออกมาใหม่ๆเป็นตาแซ่บบ่
เป็นตาแซ่บแต่พี่น้อง เอาไม่ไหมเอาไม่ไหมร้อยหนึ่งเนาะ
ลอยแน่เพิ่นให้เบิดเนี่ย ป๊าดแม่เขาก็ใจดีแท้ <laughs> อ่าขอบคุณแม่หลายนะแม่เด้อขอบคุณครับ
แม่ตัวใด